บ้านเก่าหลังนี้อยู่ในซอยลึกจากถนนติวานนท์เข้าไปประมาณ1 กิโลเมตร ทางเข้าลาดยางค่อนข้างแย่ แต่ก็พอรถคันเล็กๆวิ่งได้ไม่ถึงกับพัง ที่รกร้างว่างเปล่าเป็นแปลงๆยังพอมีให้เห็นอยู่บ้าง แต่ก็เริ่มมีการล้อมรั้วและถมดินเตรียมปลูกบ้านอยู่หลายจุด พอเรามาจอดรถตรงหน้าบ้าน ก็มีป้าแก่คนหนึ่งกระย่องกระแย่งมาเปิดประตูรับ พร้อมกับหมาสามัคคีพันหนึ่งฝูง แกไหว้ทักลุงสิทธิ์อย่างเขารู้จักกันมานาน และบอกว่าตาเพิ่มผัวแก่ออกไปรับจ้างเขาสร้างบ้าน
มันบอกมันไปช่วยเขาฉาบปูนได้ค่าแรงวันละ100แต่ฉันว่ามันหาเรื่องหนีไปกินเหล้ามากกว่า เพราะฉันไม่ยอมให้มันกินเหล้าในบ้านนี้
แกดูแก่มาก แต่หูตาก็ยังดูชัดเจนแจ่มใส ไม่ตึง และไม่ต้องใส่แว่น